มาแล้วมาแล้ว <coughs> อ้าวมื้อนี้ถุงทองเฮ็ดอิหยังเนาะ ถุงทองนอนเล่น ถุงทอง อันนี้ถุงเงิน มื้อนี้เพิ่น มื้อนี้เพิ่นบ่แยกจากกันเพิ่นมาอยู่ใกล้ๆกัน ไปละหา มื้อนี้ถุงเงินก็สิหานอน มื้อนี้จอง มื้อนี้จองอยู่ใต้นี่เนาะจองอยู่ ชั้นนี่ล่ะ ใต้ชั้นวางของนี่อ่า นี่ใต้ อันนี้ใต้พัดลมใหญ่ นอนเล่นเนี่ย ชีวิตแต่ละมื้อ เนี่ย เบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังสิเฮ็ดหยังเนี่ย นอนคนละมุม อันนี้ถุงถุงอันนี้ถุงเงิน อันนี้ถุงทอง มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งกันเนอครับมาเบิ่งกันเนอโอ้พี่ กันเนอ กันเนอก็มาอยู่นี่ มาอยู่ใกล้ๆกันอันนี้กันเนอครับอันนี้กันเนอ มื้อนี้กันเนอมานอนอยู่ นอกบ้าน มื้อนี้บ่ค่อยร้อนเพิ่นบ่เข้าห้องแอร์ อันนี้อันนี้ก็บ่มักห้องแอร์ ถุงทอง มาแล้วมาแล้วเว้ยเว้ย ถุงทอง อันนี้ถุงเงิน เกียกกิ้งเกียกกิ้งอ่ะเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง มาโชว์กันนะ เกียกกิ้งโชว์ นอนโชว์ซื่อติ นอนโชว์ แต่ละมื้อแต่ละมื้อก็อยู่จั่งซี้ล่ะนี่ บางมื้อก็เข้าป่ามื้อนี้บ่เข้าป่ามื้อนี้มาอยู่บ้าน มื้อนี้บ่มีอารมณ์สิเข้าป่า กิมจิอยู่ไสน้อกิมจิกิมจิ กิมจิ กิมจิ กิมจิอยู่ไสน้อ กิมจิบ่ออกมาเล่นกับเอื้อยเลยเนาะ อ๋อถุงทองถุงทอง ถุงทอง กระดิกหางดักดักมีความสุขหลาย หางเพิ่นกระดิกกระดิก หางกระดิก อันนี้ถุงทอง มีความสุขหลาย หาง นกเล็กนกเล็ก ถุงเงิน ถุงทองบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน ถุงทองลาก่อนนะคะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ถุงทองบ๊ายบาย